สวัสดีนะครับ วันนี้พามาชมพระเครื่องหลวงพ่อคูณครับ องค์นี้เป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณรุ่นเจริญพรปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ วันนี้พามาชมพระสวยๆนะครับ องค์นี้ค่อนข้างสวยมากครับ พร้อมทองนะครับ นี่ฮะ พร้อมทองนะครับองค์นี้ ดูครับ ผิวสวยพระสวยครับองค์นี้ ลงกล้องแล้วสวยมากเลยครับ ใครที่มองหาพระสวยๆนะครับ ลองดูฟอร์มนี้นะครับ ผมว่า สวยไม่แพ้ใครแล้วกันนะฮะ องค์นี้ โอเคครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ